ครับมาพบกับจูและกฤษฎากุดคายอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาเย็นๆนะก็รู้อยู่นะครับสำหรับคนที่ติดตามเป็นประจำนะเราก็จะเอารถตู้นะรถประเภทรถตู้นะสวยๆงามๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับขอเข้ารายละเอียดตัวรถนะครับสถานที่ตั้งเช่นเคยนะครับสถานที่ตั้งของเรานะครับกฤษฎากุดคา ตั้งอยู่เส้นกาญจนาพระรามสองนะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับนี่ สังเกตง่ายนะครับจุดสังเกตง่ายนะอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับนี่คือถนนเส้นกาญจนาพระรามสองนะเย็นๆแบบนี้รถอาจจะติดหน่อยนะครับถ้ามาช่วงเย็นนะถ้าลูกค้ามีการแจ้งมานัดดูนะแจ้งได้เลยนะเราทุกคนยินดีรอนะครับถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูนะครับนะโชว์รูมของเราครับจะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะมีป้ายสวยงามนะครับใหญ่ๆนะมีแม่มณีนะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับจุดสังเกตง่ายอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับที่อยู่ติดกันคือ ศูนย์ยางคอกพิทนะครับเป็นรถตู้อีกหนึ่งรุ่นนะที่อเนกประสงค์ จะไปใช้งานประเภทไหนก็ได้ตัวนี้นะครับเป็น Toyota Hiace นะครับเป็น Toyota Hiace หรือโม่งเล็กนะโม่งเล็กโม่งเตี้ยนะครับแต่คันนี้เป็นป้ายฟ้านะครับคันนี้ป้ายฟ้าคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลนะครับเกียร์ธรรมดาเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็น Hiace ตู้เตี้ยนะครับตัว จี แอล เครื่อง สามพันสิบสี่ เสนอขายในราคาเพียง ห้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมลดให้เลยนะเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลดไปทันที สองหมื่น บาทนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอย่ารอช้าที่คุณได้ไปมีอะไรบ้างนะครับเป็นรถป้ายฟ้ารถป้ายฟ้าแท้โดยบริบูรณ์แล้วนะครับตัวรถสวยครับตัวรถสวยนะครับคันนี้เป็นสีขาวนะเป็นสีขาวมาพร้อมเบาะนั่งข้างหลังสวยๆนะครับมาซูมดูเลยกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับสวยงามนะครับสวยงามนะรถใช้คำว่าเดิมๆนะครับไม่เคยแต่งซิ่งนะรุ่นนี้นิยมเอาไปแต่งนะทุกวันนี้แต่คันนี้นะครับ ยังคงสภาพรถเดิมอยู่นะครับ ด้านหน้าแล้วมาแผงจิ้งหรีดด้านแผงจิ้งหรีดเลยต่อนะครับ รถจะสวยยังงามเราต้องดูในส่วนนี้นะครับความดำสนิทคุณเห็นไหมครับนี่คือความดำสนิทนะครับกำลังเครื่องดีนะครับเครื่อง สามพัน กำลังเครื่องดีนะครับขับดีมากๆนะครับจะขึ้นเขาลงห้วยนะ ขึ้นเมฆไม่ได้อย่างเดียวที่เหลือไปได้หมดผมบอกเลยนะครับยกเว้นแล้วก็จมน้ำอีกอย่าเอาไปเขาไปจมนะมันเกินไปนะมันเกินคำว่ารถนะครับเอาแค่พอสมบุกสมบันที่พอพอรับได้นะขึ้นเขาลงห้วยสบายๆนะครับขนจะขนคนขนของเอาเบาะออกตามถนัดเลยแล้วแต่ชอบใช้บางงานแบบไหนคุณดัดแปลง มิกกันได้ นะอ่ะแผงจิ้งหรีดด้านหน้าไปทีนี้มาด้านข้างกันบ้างครับผมมาด้านข้างไฟหน้าสวยนะครับกระจังหน้าสวยนะครับเป็นโครเมียมนะตัวรถสวยสีบางเดิมไม่มีรอย เบียดรอยชนรอยบุบนะครับไม่มีนะไล่เรียงถึงความสวยงามนะคันนี้มาพร้อมฟิล์มอ่ะก่อนเปิดมาพร้อมฟิล์มรอบคันแล้วนะครับมาพร้อมฟิล์มเบอร์ประมาณหกสิบนะอันนี้ดูจากสายตาคร่าวๆนะครับผ่านฟิล์มไปนะเป็นม่านนะครับผ่านฟิล์มไปเป็นม่านนะเราก็ติดตั้งม่านให้ครบกระจกทุกบานนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะห้าจุดนะครับฝั่งละห้าจุดนะติดตั้งให้หมดครบเลยนะครับไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องกลัวแสงเล็ดลอดเข้าไปนะ ไล่เรียงกันต่อมือเปิดประตูรุ่นนี้จะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำนะตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับแต่ไล่เรียงไปเลยนะเห็นไหมด้านล่างนะครับ layer นะครับเห็นไหม มิติของตัวรถนะครับสวยงามทุกมุมจริงๆนะ มีประวัติดีนะครับไม่มีล่าช้าไม่มีชนเดือนนะผ่อนตรงทุกงวดคุณรับไปเลยครับสิทธิพิเศษนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีดาวน์ครับผมนะและถ้าไม่มีเครดิตล่ะไม่ต้องถอดใจก็ออกได้เหมือนกันครับแต่ทูขอเงินดาวน์สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับขอสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะไม่ขอเยอะนะขอ สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับสำหรับลูกค้านะครับชีวิตนี้ ซื้อสดมาโดยตลอดนะครับไม่เคยมีประวัติการผ่อนทุกอย่างฉันซื้อสดหมดหรือฉันยังไม่เคยออกอะไรเลยก็ออกได้นะไม่ต้องเป็นกังวลว่าไม่เคยมีธุรกรรมไม่เคยมีประวัติออกไม่ได้นะสิไม่ต้องฟังคนอื่นเยอะออกได้ครับอย่าไปเชื่อใครนะโปรดเข้ามาปรึกษาครับทีมงานของเรากฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผม ถ้ารายได้เพียงพอต่อการผ่อนรถ รับภาระตรงนี้ไปนะครับเพียงพอสมมติคันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าที่ผมเน้นคนขาวครับคนค้ำเราไม่เอา คนขาวนี่มาแป๊บเดียวผมออกให้เลยนะสามสิบนาทีรับรับรถกลับบ้านเลยขอแค่ขาวนะถ้าขาวขาวตัวเล็กๆมานี่สิบนาทีรับรถกลับบ้านนะครับเห็นไหมกระโปรงหลังสวยงามนะครับเพจ Toyota Hiace นะครับเพจ Toyota Hiace เป็นโครเมียมชัดเจนของเดิมของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมของเซนเจิ้นมาแปะนะของแท้ของเดิม standard จากศูนย์นะครับผมตัวนี้นะโลโก้ Toyota ก็เหมือนกัน นะครับโลโก้ Toyota ก็เหมือนกันนะครับผมนะของเดิมของศูนย์นะของ standard นะครับนะตัว จี แอล นะบ่งบอกชัดเจนครับตัวนี้นะ ตัว จี แอล บ่งบอกชัดเจนนะครับ ไฟไฟสวยมากเห็นไหมไฟทับทิมแดงนี่คือแดงจริงนะไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีรอยแมวข่วนรอยร้าวรอยแตกนะไม่มีเอากล้องส่องพระมาด้วยนะผมขอเรียนเชิญเลยนะเอากล้องส่องพระมาส่องกันเลยว่าสวยจริงเปล่านะครับผมเรียนเชิญเลยนะต่อภายในและภายในนะครับก็จะเห็นในตัว body รถสักนิดหน่อยนะเพราะเขาก็มีให้เห็นนะครับเป็นตัวสีขาวนะนี่ อ่ะเบาะนะครับเป็นเบาะสามแถวนะครับแถวละสามที่นั่งนะครับสามตอนนะครับเก้าที่นั่ง สวยงามนะครับตัวเบาะไม่มีเย็บไม่มีเก็บงานนะครับเบาะเดิมนะครับเดิมๆคือหนังนี่คือเดิมๆหมายถึงที่ผมหมายถึงว่านะเดิมๆเราให้ไปแบบนี้เลยนะครับได้มาแบบไหนเราให้แบบแบบแบบนั้นเลยนะครับนะแอร์ มีแอร์นะ มีที่นั่งไม่มีแอร์ก็ตายนะมีแอร์นะครับตัวนี้อ่ะอ่ะ ฉายทางนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็นตกแต่งมานะครับเล็กน้อยนะครับก็สามารถวางของนะครับวางของวางอะไรได้นะมีหลุมวางแก้ววางสัมภาระนะครับตรงนี้นะ ความสวยงามต่อ คอนโซลข้างประตูนะครับจะเป็นสีเทาเข้มนะครับไม่ได้ถึงกับดำนะเป็นสีเทาเข้มนะครับผมเป็นสีเทาเข้มนะครับตรงนี้สวยงามนะครับ เห็นไหม ตะคงตะเข็บภายในรถนะครับนี่คือเดิมนะครับเดิมหมดเลยนะครับสวยงามนะครับ คอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นสีโทนเดียวกันนะครับเป็นสีดำก็ได้นะแต่จริงๆมันเป็นสีเทาเข้มสุดๆเลยนะยังไม่ถึงกับดำมืดนะครับผมมันเป็นสีเทาเข้มแบบสุดๆแล้วยังไม่ถึงกับดำมืดนะสวยงามอ่าสวยงามนะเกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับขอโทษทีลืมบอกครับตรงนี้เป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์กระปุกนะเบาะเดิมนะครับด้านหน้าจะเป็นเบาะผ้านะครับผมอ่ะนี่ถุงยังไม่แกะเลย นะรถเนี้ยมจริง นะครับ โอเค ขอสรุปกันหนึ่งรอบหนึ่งรอบนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Hiace นะ Toyota Hiace หรือโม่งเล็กโม่งน้อยของเรานะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามพัน ดี โฟร์ ดี นะ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ผมเสนอขายในราคาเพียง ห้าแสน นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถมีครบนะครับ แอร์บงแอร์แบ็กมีหมดนะครับ เบาะหลงเบาะหลังป้ายฟ้าเราทำมาพร้อมใช้แล้ว คุณไม่ต้องมาทำอะไรเองแล้วนะครับ นะ พอประมาณพูดจนเหนื่อยนะ พูดมันจริง บอกแล้วอยากพูดแล้ววันนี้นะ ก่อนจากลาขอเบอร์โทรหน่อยนะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ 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 สาม ห้า เจ็ด ห้า นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรของโชว์รูมของเรานะครับ อ่ะ นี่มันจะมีด้านล่างผมลืมโทษทีนะ เดี๋ยวจะมีด้านล่างไว้นะ เราจะใส่เบอร์โทรไว้นะ ลืมเลยนะ พูดมันไปหน่อยนะครับ นะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ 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 สาม ห้า เจ็ด ห้า นะครับ โทรหาทูได้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่รับคือหลับนะครับ จะพยายามรับให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับผม สวัสดีครับ